สวัสดีค่ะ พบกับพี่แป้งอีกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะ พี่แป้งได้ไปอ่านหนังสือท่องนรกมา เล่มนี้เลย แล้วได้ทำการรวบรวมมาในแบบฉบับของพี่แป้ง แล้วมันมีอยู่ตอนหนึ่งชื่อว่าตอนท่องนรก แดนน้ำร้อนลวกตัวนรกน้อย ซึ่งตอนนี้เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความรู้สึก ความต้องการทางเพศของคนเรา หรือที่เรียกว่ากามารมณ์นี่เลย แล้วมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติของคนเราเนาะ บางทีมันก็เหนือการควบคุม เหนือการยับยั้งชั่งใจของคนเราเนาะ อืม ถ้าเกิดเรามาฟังแล้ว แล้วเราพยายามเลี่ยง หรือลดละเลิกให้ห่างไกลได้เท่าที่จะทำได้อะค่ะ ก็ถือว่าจะเป็นการดีกับตัวเรานะคะ เกี่ยวข้องกับอะไรหรือคะ หรือเป็นคนจำพวกไหนอะคะ วิญญาณนักโทษเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับคนที่เอาอารมณ์ ความกำหนัด ตามธรรมชาติของคนเรานั้นมาขายเพื่อสร้างรายได้ หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ เป็นพวกที่มีอาชีพเป็นนักเขียนแต่งเรื่องลามก สร้างหนังโป๊ โดยมีการเผยแพร่จัดจำหน่ายเป็นจำนวนมาก ทำให้ได้รับผลตอบแทนกำไรมหาศาล พวกถ่ายรูปโป๊ แพร่ตำรายาปลุกเซ็ก หรือผลิตยาปลุกเซ็ก แม้กระทั่งผู้ที่รับผลิตพิมพ์หนังสือลามกลงบนแผง หรือลงสื่อโซเชียลต้องได้รับโทษหนักพอๆกันเลย เพราะเรื่องลามกเป็นต้นเหตุของความชั่วร้ายทั้งหลาย เป็นการทำลายคนมานักต่อนัก ทำให้เด็กหนุ่มสาวเกิดความใคร่ ขาดการยับยั้งชั่งใจ ก่อให้เกิดอาชญากรรมทางเพศ เกิดการล่วงละเมิดทางเพศ ข่มขืน กระทำชำเรา แล้วฆ่าทิ้งก็มีไม่น้อยเลย ทำให้จิตวิญญาณของผู้คนแปดเปื้อน มีราคี เป็นปัญหาที่เรื้อรังของสังคมมายาวนานที่แก้ไขไม่ได้สักทีอะจ้า อืม ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ สื่อเหล่านี้เข้าถึงง่ายกว่าเมื่อก่อนอีกนะคะ แล้วเผยแพร่เป็นวงกว้างมากขึ้นอีกด้วย และไม่ทราบว่าบทลงโทษที่เหล่าวิญญาณนักโทษเหล่านี้จะต้องได้รับอะคะ คืออะไรคะ ในแดนนรกคุกแห่งนี้นะ ก็จะเต็มไปด้วยเสียงของเหล่าวิญญาณนักโทษที่ส่งเสียงร้องระทมทุกข์ไปทั่วเลย แล้วภายในคุกแห่งนี้นะ ก็จะมีกระทะใบใหญ่ๆ เต็มไปด้วยน้ำมันที่กำลังเดือดพล่าน โดยมีเหล่ายมทูตม้ายมทูตควายอ่ะคอยเติมน้ำมันคอยโหมไฟให้ร้อนแรง มากยิ่งขึ้น พวกวิญญาณนักโทษแต่ละคนนะก็จะถูกเปลือยกายล่อนจ้อนแล้วยังถูกติด ล่ามโซ่อยู่ติดกับหลักไม้ที่แข็งแรง ข้างกระทะน้ำมันนะ ก็จะ เต็มไปด้วยไฟที่ร้อนแรง น้ำมัน โดนไฟใช่ไหมก็จะยิ่งเดือดพล่านรุนแรงเข้าไปใหญ่ อืมทีนี้ก็ถึงเวลาที่เหล่ายมทูตม้ายมทูตควายอ่ะจะคอยสาดน้ำเย็นเข้าไปในกระทะ พอน้ำเย็นโดนน้ำมันที่ร้อนแรงเท่านั้นแหละ โอ้ยน้ำมันโดนใช่ไหมโดนกับไฟก็จะแตกกระเซ็นลวกกระจายเอาผิวกายเอาผิวหนังของเหล่าวิญญาณนักโทษเหล่านี้ให้เป็นขึ้นเป็นปุ่มเป็นแผลพุพองเต็มตัวไปหมดร่างกายเหลวเละ ช้ำเลือดช้ำหนอง ไม่เหลือสภาพผิวหนังที่ดีได้เลยแต่ละคนแผดร้องด้วยความเจ็บปวดแสบร้อนแสนสาหัส โอ้ยน่าอเนจอนาถใจยิ่งนักเลยล่ะจ้าโอ้ยขนาดเราโดนน้ำมันกระเด็นใส่ตอนทำกับข้าวเรายังเจ็บแสบร้อนมากเลยนะคะเนี่ย แล้วภาษาอะไรกับการโดนน้ำเย็นผสมน้ำมันที่ร้อนเดือดพล่าน โอ้ยไม่ยิ่งเจ็บปวดแสบร้อนเป็นเท่าทวีคูณเลยเหรอคะเนี่ย ใช่จ้าแล้วรู้ไหมว่านอกจากวิญญาณนักโทษเหล่านี้จะได้รับการลงโทษอย่างหนักจากขุมนรกนี้แล้วใช่ไหมยังจะต้องไปต่อยังขุมนรกโลกันซึ่งเป็นขุมนรกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนรกแล้วได้รับการลงโทษหรือรอจนกว่าที่ว่าหนังหรือหนังสือลามกที่ตัวเองนั้นได้มีส่วนเกี่ยวข้องได้หมดสิ้นลงไป ก็จึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานเหล่านี้ได้แล้วจึงไปสู่ช่องทางของการเวียนว่ายตายเกิด ที่ต้องได้รับการตอบสนองจากกรรมในอดีตชาติที่ทำมานะจ๊ะหากใครที่กำลังข้องเกี่ยวกับการผลิตหรือจัดจำหน่ายสื่อลามกเหล่านี้นะคะก็ขอให้พยายามลดละเลิกให้ได้นะคะแล้วไปประกอบอาชีพอื่นก็จะเป็นการดีค่ะเพราะในโลกนรกนี้นะคะ การที่ว่าเป็น เป็นผู้ที่จุดชนวน ในการก่อให้ก่อให้บุคคลจำนวนมากนะคะ เกิดความรู้สึกกำหนัดหรือเกิด ความ ที่แบบขัดการยับยั้งชั่งใจ ที่จะนำไปสู่การทำผิดศีลธรรมอะค่ะ ถือว่าจะได้รับโทษหนักค่ะ เนาะก็พยายามที่หลีกหลีกเลี่ยงให้ได้อะค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าค่ะขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเลย ขอบคุณค่ะ